แอป Shopee ใช้โค้ดส่วนลด 200 บาท สำหรับชำระผ่าน ShopeePay เท่านั้น อันนี้ซื้อผงชาเขียวมัทฉะ 100% 50 กรัม ราคาถุงละ 70 บาท 3 ถุง 210 บาท ค่าจัดส่ง 35 ชำระตัดผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ 45 บาท มาดูแอป Shopee แอป Shopee แต่แอป Shopee เนี่ยมาฉัน แล้วก็การซื้อของฉัน การซื้อของฉัน ดูประวัติการสั่งซื้อ การซื้อของฉัน อันนี้สำเร็จ สำเร็จ นี่ก็ผงชาเขียวมัทฉะ 100% แตะเข้าไปดู คำสั่งซื้อสำเร็จแล้ว นี่ก็สถานะการจัดส่ง พัสดุถูกจัดส่งสำเร็จ วันที่ 9 9 12 2021 วันนี้ก็ 14:49 น.อันนี้ก็ที่อยู่จัดส่ง ชื่อเรา นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ นี่ก็รายแนะนำ KC Interfood ผงชาเขียวมัทฉะ 100% เกรดพรีเมียม 50 กรัม อันนี้ 3 3 รวมค่าสินค้า 200 210 บาท ค่าจัดส่ง 35 ใช้โค้ด Shopee 200 บาท แล้วก็รวมการสั่งซื้อ 45 บาท นี่ก็ช่องทางการชำระเงิน ShopeePay ตัดบัญชีธนาคาร นี่ก็หมายเลขสั่งซื้อ เวลาที่สั่งซื้อ วันที่ 7 เดือน 12 2021 15:51 น.แล้วก็เวลาที่ชำระเงินวันเดียวกัน ห่างกัน 1 นาที 15:52 น.ทีนี้ก็เวลาส่งสินค้าวันที่ 8 12 2021 15:46 น.อันนี้เวลาที่คำสั่งซื้อสำเร็จ เราต้องเข้าไป เลือกตรวจสอบสินค้า อันนี้เป็นเวลาที่เราเลือกตรวจสอบสินค้าสำเร็จ วันที่ 9 12 เดือน 12 2021 15:26 นาที เราต้องเข้าไปแตะมาถึงสำเร็จอะ แล้วเราตรวจสอบสินค้า อันนี้สถานะการจัดส่ง เราแตะเข้าไปดู มันจะคอยบอกตลอดอะสำเร็จ จะส่งสินค้าสำเร็จในวันที่พฤหัสที่ 9 ธันวา 2021 หมายเลขพัสดุ หมายเลขติดตามพัสดุ วันนี้ วันนี้ 14 นาฬิกา 14 นาฬิกา 49 นาที พัสดุถูกส่ง พัสดุถูกจัดส่งสำเร็จแล้ว แล้วตรงนี้มันจะบอก พอเราสั่งซื้อเสร็จ เราก็มาเช็คแจ้งเตือนตรงนี้วันที่ 8 ธันวา 8:53 นาที ผู้ส่งกำลังเตรียมพัสดุ ก็จะบอกนะ โอเค เราสั่งกลับออกมา แอป Shopee ใช้โค้ดส่วนลด 200 บาท สำหรับชำระผ่าน ShopeePay อันนี้ซื้อผงชาเขียวมัทฉะ 500 กรัม เอ้ย 50 กรัม 3 ถุง 210 บาท ค่าจัดส่ง 35 แต่ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ 45 บาท โอเคดีอะ โอเคดี